สวัสดีครับ สวัสดีเอ่อ มื้อนี้เนาะครับเนาะมื้อนี้วันวาเลนไทน์ มื้อนี้สิพาพี่พาน้องมาเบิ่ง เอ่อเพิ่นก้อยบักหอยเนาะครับเนาะ ก้อยบักหอยตอนนี้
การการจิ้มหอยก้อย ตาออก
ตอนนี้ เฮ็ดอิหยังมันนี่ครับ
อันนี้เอาตามันออกนี่ตาตา
อ๋อเอาตาหนวก
อืม ตาออกแต่พอ
หอยเชอรี่
พอตามันสิเมา
อ๋อคันคันบ่เอาตาออกมันมันสิเมาเลยครับ
เออมันสิเมามันสิเมา
อืม
มันสิเมาแห้ง ที่จิ้มก็จังซี่ละ
ครับ นี่เนาะครับ
งัดอืมอืม
อืม เอาส่วนเนาะครับใส่ใส่ส่วนงัดออกเลยเลย เอา
ตาออก
เอาออกแล้วไปเฮ็ดในตัวเนี่ยครับไปล้างหมอเฮ็ดจังได
ล่างเกียร์ออกร้อนๆไปซอยบัดนี้
อ๋อไปล้างเกียร์
ก้อยใส่ผักเน่า
อื มก้อยใส่บักนาวเนาะครับ
อืมนาวเอาขอบ้านเฮานี่ล่ะ
เอาเดี๋ยวพี่น้องแกะหัวหอยกันมาเนี่ย
ตอนหน่อยแล้วมันบ่แซ่บ
เอาละครับตอนนี้เขาล้างแล้วเขาก็มาซอย แล้วแต่พี่น้องที่มักตอนหน่อยตอนใหญ่แล้วแต่ปากคน เอา อันนี้ ขั้นขั้นแล้วนะครับเนี่ย
<laughs> คั่นแล้วคั่นแล้ว
ขั้นใส่ยังเนี่ยเนี่ย
คั่นใส่เกลือ
ขั้นใส่เกลือ
แม่น
อ๋อสูตรสูตรขั้นใส่เกลือเนาะอันนี้สิก้อยใส่บักนาวเนาะ
อ่า คั่นเกลือแล้วก็มาคั่นบักนาวอีกมันจั่งสิ
เอา ขั้นใส่เกลือขั้นบักนาวอีก
มันสิแข็งหัวมันจั่งสิแข็ง
อื ม เอาเบิ่งเนาะพี่น้องเบิ่งหนึ่ง โอ้ย เอาเดี๋ยวสิเบิ่งตอน
คันจัก คันจักแซ่บก็มากินนำกันเด้อ
<laughs> กันจากแซ่บก็มากินน้ำกัน
<laughs>
มีแนวเกียร์ข้าวก่อนไหมครับ เอาเดี๋ยวจะไปเบิ่งตอนปรุงเด้อบัดนี้นะพี่น้องเด้อ เอาน้องครับเนาะ
เราต้องปรุงเราต้องปรุงรสพร้อม
อืม
ถ้าเบิ่งเด้อ
ต้องเอามาเฮ็ดสุกเนาะครับเนาะเพื่อสุขภาพเนาะครับ
ใช้เราต่อไปเลย
ก็บ่เชิงว่าสุกดอก
เออ เกือบสุก
เอาพอเฮิม
ประมาณเกือบเกือบนาทีเนาะครับเนี่ย
อืมไม่เอา
เอาลง เดือด
ขาเสื้อขาเสื้อ
เอา
ประกาศเอาอยู่แล้ว นี่เขาเอิ้นขาเสื้อ
อืม นะครับ
บ่ต้องเฮ็ดสุก
เปิดน้ำร้อนเลย
พอแล้วเด้อบัดนี้
บัดนี้ก็ซีมตัว
เอาชิม <laughs> ชิมเลย <laughs> ชิมเลย
คือว่า
เฮ้ย
นั่นหากว่าอยู่ว่ะ
เสียบแล้วมันบ่ต้องก้อยดอกมันว่าเอาสิเราบ่ต้องก้อยดอก
หากว่าอยู่ว่ะเห็นบ่
เอา
นี่คือสูตร บ่เคยเฮ็ดมาก่อนเด้อนี่
อย่าไปบอกผู้ใดนะครับส่วนนี้
ว่าจิบอกให้ดีน้ำยังไง
อื
แจกตัวหัวเราอ่ะ
ม
ฮะ
เดี๋ยวดีว่ามึง
เอา
ใส่ตัวนี้ก่อนให้มันละลาย
อันนี้ใส่ปุ๋ยก่อนนะครับเนาะใส่ปุ๋ย
<laughs> ปุ๋ยเดี๋ยวแต่เราสิใส่
ใส่ ใส่หลายแซ่บหลาย อืม อันนี้สูตรกาฬสินธุ์ป่ะครับเนี่ย
แม่นแม่นแม่น
อันนี้เป็นสูตรกาฬสินธุ์เนาะครับเนาะ
คันบ่อีหลีอีหลออย่าไปใส่น้ำน้ำปลาเด้อ
อันนี้ ตัวนี้เป็นเกลือ
เกลือ ข้าวคั่ว
เอานะครับอันนี้เป็นข้าวคั่ว อืม ข้าวใหม่
มักหอมหลายก็ใส่หลาย
อืมข้าวคั่วบ้านๆเนาะครับมันสิหอมนะครับบ่คือซื้อตลาดเด้อเนี่ย เบิ่งรสนี่ นี่
ใส่หลายหอมหลายใส่หน่อยหอมหน่อย
อืม
มันบ่ใส่บ่แซ่บ
เอา เพิ่ม
ขาดแต่รส
ความเผ็ดเนาะครับบัดนี้
โอ้ขาดแต่เจียวอ่ะ
อืม
กินเผ็ดบ่ได้กินเผ็ดได้บ่ล่ะเจ้า
เอา กินได้อยู่เนาะครับเนาะกินเผ็ดได้อยู่เนาะ
บ่ เออใส่อีกคัน
ใส่อีกจัก <coughs> บางพริกคือเป็นตาเผ็ดแท้
<laughs> เอาผู้ส้มกินได้เด้อ
เอ้ย โอ้
นี่ มันก็สิแซ่บ
เอาบัดนี้ จังหวะนี้ก็คนเนาะครับเนาะอืม
การคน
เฮ็ดคนก็ต้องคนก็ยังเขาผสมปุ๋ยเนาะ ก็ผสมปูนนะ โอ้มันสีสันเนี่ย อืม บ่ใส่น้ำปลาบ่ครับสูตรนี้
บ่บ่
สูตรนี้บ่มีน้ำปลานะครับ
เดี๋ยวถ้าถ้า
<laughs>
<coughs> ถ้ามันจางจังใส่
อืม
อันดับแรกใส่เกลือซะก่อน
เอาลองไปไปไปเฮ็ดกินเบิ่งนะครับ
เกลือเกลือมีประโยชน์เกลือ
อ๋อ
มันสิไปเข้มทีหลัง
อืม
เอา
เอาเป็นอะไรพี่น้องสีสันมันเนี่ย
ผู้ไทยก็ซีมเบิ่งก่อนนี่
อืมมีส่วนเนาะ
เอา เอา
ยุ่มจักว่ากัน โอ้
แต่ว่าจางเข้มบ่ทันได้ฮู้
ใช่ล่ะ
นั่นล่ะ
หัวหอยไหมเด็บไหม
<laughs>
อืม ขาดบักนาวเนาะ
โอ้ยแม่น
งานอยู่ผมว่าอยู่ บ่ทันได้ใส่บักนาวขาดขาดแน่พี่น้อง
ใส่สมบ่ได้แท้
โคตรขาดบักนาวเลย
อืม <laughs> เขาสิว่าเอ้าคือจะบ่เห็นใส่บักนาวเลยว่าอีก
เออ เอา
แม่นอีหลี
ขาดบักนาว
อืม ขาดรสชาติตัวนี้ล่ะ
โอ้
มันบ่มีกลิ่น
โอ้ขอท่า
บักนาวบักนาวบ้านๆเด้อนี่
อืมปลูกเอง
ปลูกเองเฮ็ดเอง ปุ๋ยก็ปุ๋ยมาแต่พุ่นล่ะ ของร้อย
โอ้ย
อันจากหอมก็ใส่เปลือกมันนำเด้อแต่ว่ามันจะออกขมแหน่จักหน่อย
อืม อืม เอาละ โอ้เผ็ดเผ็ดเผ็ดจริงๆว่าเผ็ดเลย
คันบ่เผ็ดมันบ่แซ่บ
แน่นอน
แม่น
นี่บอกกันนะ เอาแล้วลองหอยไหม อืมงานแล้วครับงานแล้ว
ใส่อีกบ่ใส่อีกบ่
เฮ้ยมึง
อืม พอมันสิเข้ม
เทียบนะครับ พอแล้วป่ะนะเอา
พออุดเอาใส่แล้ว
เอาเนี่ย
นั่นนั่นนั่น
บัดนี้เป็นรายการกินเด้อบัดนี้เด้อ แซ่บแซ่บ
เอาพ่อไปใส่ค่ะ
แซ่บ
อีพอบ่อยู่
โอ้ เอือดเลยป่ะ
อืม ก้อยบ่หอย
แซ่บแซ่บ อืมแซ่บ
เอาโอ้ย
อืม
ยากเนาะเอาบ่ต้องยังมากมายดอกยัด
อืม
บ่ได้กินง่ายดอกสิ
อืม
แซ่บพอเลย
อืม แซ่บน้องกันเนาะ
อืมแซ่บ
อืม
ง่ายอย่าง
ครับ
มะเขือ
ครับ
อืม
บ่ เอาบ่
ตำบักหุ่งกับกุ้ง
อืม งั้นเอา เอาครับเจ้า เอาครับเจ้า
โอ้ยครับเลยป่ะ
อืม ออกกล้องครับกัน
อืม
โอ้หอยหน่วยไง
จะบอกใครเลย
โอ้สดไปสดมาเผ็ดเว้ย
แซ่บแซ่บแซ่บ
อืม
เที่ยวเหรอ
โอ้ หัวท่านตายเลยลิ้นด้วย อืม
ขอน้ำ
เอาเอาละพี่น้อง คลิปนี้ก็บ่ยังยังยังมากมายนะครับเนาะให้พี่ให้น้องมาเบิ่งกันสูตร ก้อยหอยซื้อดอกเอาเอาซ้ำนี้แหละครับ